ว้าว ว้าว แซลมอนดองผัด
เพื่อนๆ โบ๊ะบะกันเลยนะครับผม เชฟแดนปลาแดกนะครับผม โอ้โห เฮ็ดบ่ยากหรอกครับผม ผัดแซลมอนดอง ใส่กะหล่ำปลีครับผม โบ๊ะบะเลยครับผม น้ำมันไม่ต้องใส่ น้ำมันจากแซลมอนนี่แหละครับ โบ๊ะบะเลย โบ๊ะบะ โอ้โห เป็นไงครับผม จวดไหมครับ จวดไหม โอ้โห จวดจ้าดครับ จวดจ้าดครับ จวดจ้าด ไม่ต้องไปใส่อะไรมากมายครับผม แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ สูตรเชฟเตี้ยแดนปลาแดกนะครับผม ผัดกะหล่ำครับผม กะหล่ำใส่แซลมอนดองครับผม น้ำแซลมอนดองนี่ครับผม โอ้โห มันอร่อยอยู่แล้วครับผม ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายเลยครับ ผัดแต่กะหล่ำปลีลงไป สับใส่ลงไป ทีเดียวคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ โอเค แค่นี้ โอ้โห เป็นอันว่าสำเร็จ เสร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผม แซ่บคือเก่าครับผม พี่น้องป้องปาย โอ้ จัดเซต จัดเซตกันเลยครับผม นี่ครับ โอ้โห นะครับ โบ๊ะบะไปด้วยกันครับผม ผัดแซลมอนดองใส่กะหล่ำปลีครับผม น้ำแซลมอนดองนี่ก็อร่อยอยู่แล้วครับผม เราไม่ต้องปรุงอะไรมากมายเลย หั่นแต่กะหล่ำใส่นี่ น้ำมันก็ไม่ต้องใส่ด้วยครับ โบ๊ะบะทีเดียวเลยจบเลยครับ อันนี้เป็นสูตรของผมเองนะครับ ไม่แซ่บไม่แปลกก็ไม่ใช่ผมครับ ไม่ใช่เชฟแดนปลาแดกแน่นอน นี่ครับผม น่าอร่อยไหมครับเพื่อนๆ ว้าว มาครับ แซ่บๆด้วยกันครับ แซ่บๆยามดึกครับผม อร่อยบอกต่อ มา ไปแซ่บกันเลยดีกว่าเรา มาครับผม แซ่บๆเหมือนกันครับผม พี่น้องป้องปาย ผู้ทุกคนครับผม อร่อยครับผม อร่อย กุ้ง กะหล่ำ กะหล่ำ แซ่บครับผม ไปกินเอง แจ๋ว ขอบคุณทุกการรับชมครับผม